เริ่มต้นวันใหม่ต้องดูแลร่างกายให้พร้อมทำงานอยู่เสมอ เมย์เลือกนี่ค่ะ Allness Collagen Dermaval ซึ่งเป็นตัวช่วยของเมย์ที่ช่วยดูแลสุขภาพ และก็ปกป้องผิวของเมย์ให้แข็งแรง ดูเปล่งปลั่ง อิ่มฟู เพิ่มความยืดหยุ่นให้ผิวแลดูกระชับมากขึ้น เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสิว ริ้วรอยอันเกิดจากฝ้ากระจุดด่างดำ และผิวหมองคล้ำค่ะ และปกป้องมลภาวะจากแสงแดด ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงอีกด้วยนะคะ Allness Collagen Dermaval มี superfood ถึง 9 ชนิด รวมถึงคอลลาเจนพรีเมียมจากญี่ปุ่นทั้ง 3 type และสารสกัดจากธรรมชาติค่ะ ช่วยให้ผิวของเมย์เนี่ยเรียบเนียน และดูกระจ่างใสไร้สิวและริ้วรอยได้แบบนี้ เพราะ Allness มีครบจบในหนึ่งเดียวค่ะ เรื่องสุขภาพสำหรับเมย์ต้อง Allness หนึ่งเดียวเท่านั้นค่ะ